ถอนก็จะตากไว้ตรงนี้แหละ ให้ ยอดเขามีความแห้งหน่อยเนาะ เราก็จะเอาไปเก็บ ไปห้องใต้ดิน หรือห้อยไว้แถวนี้แหละ มันก็จะทำให้เราเก็บไว้ได้นาน ตรงนี้เราจะทำการปลูกพริกนะคะ หัวหอมก็บานจากเมล็ดนะคะ บานจากเมล็ดเสร็จ เราถึงเอามาลงปลูก นี่ตั้งแต่ปลูกคือไม่ได้ ใส่ปุ๋ยนะคะ หัวเขาจะไม่ค่อยใหญ่เนาะ แต่ก็ได้กินอยู่ เอาเวลาที่ไหนใส่ปุ๋ยปลูกทิมใบทิมใบซื่อๆนั่นแหละ เราก็จะทำการซ่อมแซมต้นไหนที่มันตายนะคะ ไม่เป็นไร มันออกหน่วยช้ากว่าหมู่กระซาง เราก็จะได้มีกินเรื่อยๆ ต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ ก้านเขาจะใหญ่ ใบเขาก็จะใหญ่สามารถทำพวกแบบว่ายัดไส้นะคะ เอาไปย่างเอาไปนึ่งได้นะคะ เอาไปต้ม ยัดไส้แล้วก็ต้มแล้วแต่จะทำกินกันเลย หรือหั่นซอยนะคะ ดูเมล็ดนะคะ ข้อดีของการปลูกต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ คือปลูกครั้งเดียวกินได้เป็นสิบปีนะคะ คือกอหนึ่งนี่ เรายิ่งถอนนะคะ เขาก็ยิ่งแตกแขนงมาเรื่อยๆ ตอนสมัยปุ๋ยมาอยู่สเปนนะคะ แรกๆเนี่ยเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วอะนะคะ ปุ๋ยปลูก ก็มีเมล็ดพันธุ์มามาเรื่อยค่ะ ปลูกทีเดียวอยู่ได้ตลอด ทนทั้งร้อนทนทั้งหนาว ยิ่งถอนเขาก็ยิ่งขึ้น เขาจะออกมาเป็นช่อๆ แตกแขนงออกมา ตอนเราปลูกเราปลูกแค่ต้นเดียวนะคะ อันนี้กะหล่ำจะเอาไปทำกับข้าว ทำให้ฝรั่งกิน ใบใบนี้เดี๋ยวเอาไปให้ไก่นะคะ จะเด็ดจริงๆแล้ว คือ จะไม่เด็ดจะเด็ดให้เห็นเนาะ สวยไหม ไปทำกับข้าวด้วยกัน เอาพาสลีย์ไปด้วยนะคะ ต้นมันเดี๋ยวก็ต้องถอนนะคะ เดี๋ยวต้องปลูก ล้างกับน้ำส้มสายชูนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็ใส่พริกไทยนะคะ ใส่มันฝรั่ง นี่ กะหล่ำดอก ถ้าใส่หมดเนี่ยอาจจะเผ็ดแล้วก็ใส่ หางมันนิดเดียวแค่นี้ ทำกับข้าวที่นี่ ใส่น้ำลงไป ใส่น้ำพอเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการปิดฝา ถ้าเราอยากใส่คนอร์ก็ใส่ได้นะคะ ก็จะใส่นิดหน่อยนะ คนอร์รสเนื้อก็ใส่ไป หรือรสผักก็ได้ ก็ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ
ตุ๋นเปื่อยแล้วก็สิเป็นแบบนี้ค่ะ อยู่นี่เขาสิกินแบบเปื่อยๆค่ะพี่น้อง พวกผักพวกหยังน่ะ เขาสิบ่ได้กินแบบกรุบกรอบคือบ้านเรานะคะ มื้อนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้ว น้ำซุปนี่ อื้อ แซ่บ